เบิ่งแน่พี่นะ ไข่ผสมข้ามสายพันธุ์ค่ะ มึง ผสมเป็นเป็ดเทศเนี่ย เป็ดเทศผสมกับเป็ดปักกิ่งตัวพ่อค่ะ นี่ มึงไข่เขา ไข่น้อยบักใหญ่ น้องเอ้ย เบิ่งแน่พี่ พุ้นน่ะ ป๊าด โอ้ย ตัวนี้กกแล้ว แสดงว่าอีกตัวหนึ่งนั่นกำลังไข่ เอาเขาไปซะซั่นน่ะ เดี๋ยวจั่งสิมาเก็บเอา เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือละโตนเขาเนาะ นี่ ละโตนไหมคะ เขาก็สิฮัก เขาสิหวงเนาะ เป็ดเทศมัน เขากกไข่ ถ้าเป็นเป็ดพันธุ์ไข่เนี่ย เขาสิบ่กกไข่ ก็สิไข่แบบเรี่ยราดจั่งซี้นะคะ นี่พี่ สิเก็บไปก็คือเหลือโตน ต้องเก็บค่ะ เพราะว่าบ่ฟักมันหลายแล้ว เลี้ยง 16 โตก็พอแล้วค่ะ เลี้ยงในบ้านเนาะ เฮาบ่มีพื้นที่กว้างๆ บ่มีฟาร์มใหญ่ๆ คือบ้านเฮามีไฮ่มีนาจั่งซี้ เลี้ยงในเขต